ก็กิน เขาไม่ได้บังคับ
แม่อายุเจ็ดสิบสองปี แม่กินเบียร์ตามหมอสั่งนี้หมอสั่งให้กินยังไง อัตราการบริโภคหนึ่งครั้ง
ฟังนะ เขาบอกว่าแม่มีความดันต่ำ
ครับ
อย่างอื่นไม่มี
ครับ
แล้วลูกจะเชื่อใคร เชื่อแม่หรือเชื่อหมอ เพราะแม่ก็ไม่ได้ตรวจร่างกายแม่ไปตรวจแล้วเดือนที่แล้วนี่
เออ กินแล้วมันเป็นทำให้ดีขึ้นยังไง
หนึ่ง ไม่แน่นหน้าอก
อืม
นอนก็หลับ
อืม
ปัสสาวะก็สะดวก
อืม นี่คือประโยชน์ของการกินเบียร์ครับสำหรับผู้สูงอายุ
ไม่ไม่ไม่กินมากเรื้อรังไม่เป็นคนเรื้อรัง
ไม่ ไม่กินมากเรื้อรัง
อืม อืม
คันมันมันหล่นลงให้ยายเบอร์หนึ่ง
ทุกครั้งเนาะ เบียร์มันจะได้ประมาณสามหรือสี่แก้วใช่ไหม
ครับ
แม่จะกินครึ่งหนึ่ง
อืม
สามส่วนจะกินอยู่กี่วัน เบียร์ขวดหนึ่ง กินอยู่หนึ่งอาทิตย์
เออ
ลืมกิน ถ้าได้กินแล้วก็ลืม คิดถึงก็จะไปกิน
นี่คือประโยชน์ของเบียร์